นี่นะครับวันนี้โอ้โห
ครบ ค่ะ
แซ่บดูหน้าเจ้าของร้านดูก็ดูนะครับ
ค่ะ
ว่าทุเรียนอร่อย
อันนี้ลดเหลืออยู่ห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบก็ได้เลยค่ะ
อือหือเนี่ย
ค่ะ นี่ไงคะ นี่จ้ะ
ว้าวนี่มาดามมาตลอดนะครับร้านนี้โอ้โหนี่ดู ความสวยงามอือหือ เดี๋ยวนี้คนก็อิจฉาตายเลยเพื่อป้องกันเชื้อรา
ใช่ค่ะเชื้อราไปกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะแม็ก
เชื้อรานะเจ้าโอ้โหเลือกอร่อย
แล้วก็เดี๋ยวหนูไปวัดแล้วหนูกลับมา เห็นไหมคะนี่ของอาเจ้
นี่โต๊ะนี้ก็สงสัยเป็นหมื่นนะกี่หมื่นหลายหมื่นน้องเนี่ยโอ้โหดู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 
นี่เลยค่ะ อ่ะดูดูถ่ายของอาเจ้ ใช่ค่ะ
มาดามหันมายิ้มหน่อยสิ นี่มาจากไหนครับเวียงจันทร์หรือเปล่า
แม่นแล้วแม่นแล้ว
น้ามาจากเวียงจันทร์เวียงจันทร์
แม่นบ้านที่บ้านหินห่างใต้เมืองหาดทรายฟองแขวงนครเวียงจันทน์
อ๋อนี่เพื่อนก็มีคนลาวเยอะแยะเลยอยู่ฮาวาย
โอ้แม่น
เปิดร้านอาหารกันก็เยอะครับ
แม่นแล้วนี่
คนลาวเป็นเจ้าของร้านอาหารเยอะมาก
อืม
นี่ไงไปที่นี่ก็ได้ลูกอ่ะ
อืม นี่ก็ขึ้นมาชั้นบนของพระธาตุอินแขวนแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่สุดนะครับเราต้อง อ่า นี่ครับรถเราจอดไว้ในด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่มีจิตศรัทธานะครับร่างกายโอเคนะครับแข็งแรงก็ช่วยกันขนอิฐทรายขึ้นบนพระธาตุนะครับ เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ นี่ครับ จะเอาก้อนนี้ไหมครับ เนี่ย พูดตั้งคำพูดพูดตั้งพันคำสู้ทำให้ดูไม่ได้นะครับ <laughs> นี่กลัวนะครับนี่กลัวจะไม่ยกนะครับครับมาที่พระธาตุข้างบนนี้ครับก็เรียกว่าต้นไม้พูดได้นะครับ นี่ครับศีลไม่ได้อยู่ที่พระแต่อยู่ที่การรักษากายใจ ธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัดแต่อยู่ที่สติของเรานะครับ โอ้ยเด็กน้อยดูในโลกนะเด็กน้อยขนอิฐขนปูนขึ้นไปนะครับนี่ครับ ขึ้นไปไกลแค่ไหนเดี๋ยวต้องพิสูจน์นะครับอ่า ก็จะเอาอิฐนะครับหนึ่งก้อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเอาทรายตรงโน้นอีกหนึ่งถุง ครับสร้างบุญบารมีนะครับ
อือฮึ
นี่ครับ
อนุโมทนาสาธุ
นี่ครับโอ้ สวย คล้ายๆเหมือนเอ่ออะไรนะ ที่ อะไรนะที่เขาไปนะ ที่หินก้อนใหญ่ๆพุทธบาท เอาถุงสีนี่เลยนะ
เขียวไว้ปะ
โอ้ทดสอบ
ไปเร็วๆดิฉันก็หนัก
จะให้ถือให้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ บุญใครบุญมันเอาไป
บุญใครบุญมันนะครับ
แล้วดิฉันก็ช่วยคุณถือกล้องไงคะ
โอ้ โอเคนะครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปข้างบนนะครับ
โอ
ครับเจอกันข้างบนนะครับ
คิดว่าไม่ไกลนะ
โอ้
ได้เรื่อง
โอ้ my god
ได้เรื่องอยู่นะคะ
นี่นะครับ ถามลงข้างล่างบอกร้อยเมตร
ร้อยเมตรแมวอะ
โอ้ย โอ้นี่ใกล้แล้วนี่ไง
ได้แล้ว
โอ้
พ่ออยู่ข้างบนแล้วพ่อแข็งแรงกว่าเราอีกไป
โอ้ โอ้ไม่ไหว
พ่อกินเหล้าทุกวัน
ร้อยเมตรนะครับ
เราไม่ได้
นี่ครับ เอาอันนี้ขึ้นมาอันหนึ่ง แล้วก็ โอ้ย อะไรทราย โอ้ไม่ไหว มาทางเหนือนะ สิ่งสำคัญต้องจำไว้อย่างหนึ่งเลยนะ ฮะ ถ้าถามทางนะ เขาบอกใกล้ไกลแค่ไหนนี่ต้องคูณเข้าไปด้วยนะครับ ร้อยเมตร ร้อยเมตรอะค่ะ โอ้โหต้องคูณไปเป็นสองร้อยนะครับ วันก่อนก็ถามทาง บนเขานะเจ้าหน้าที่ป่าไม้ บอกสี่สิบห้านาทีนะครับ ชั่วโมงกว่า เกือบสองชั่วโมง นะครับให้คูณด้วยนะครับ เวลาถามทาง ครับขึ้นมาทางภาคเหนือนะเจ้า ไม่ใช่ความผิดนะครับ แต่ว่าขอให้คูณด้วยนะครับ สำหรับคนภาคอื่นๆนะครับ <laughs> ถ้าถามทางว่าไกลแค่ไหนนะครับ นี่ก็คือพระธาตุอินแขวนนะครับที่เราได้เดินทางมากราบสักการะในวันนี้นะครับ ขึ้นมาบนยอดสูงสุดแห่งภูเขาเลยนะครับ นะครับ ข้างบนนี้ก็มาจะมีพระคุณเจ้าอยู่รูปเดียวนะครับเป็น พระคุณเจ้าที่ได้มาค้นพบสถานที่แห่งนี้นะครับในการปฏิบัติธรรมนะครับ แล้วก็มาพบมาเจอมาเจอนะครับ ก็อยู่มาแล้วก็ญาติโยมมีจิตศรัทธานะครับ แบกหินแบกทรายกันขึ้นมาครับ ขึ้นมาสร้างนะครับที่บนพระธาตุนี้นะครับมีความ ขลังศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ในเจดีย์ด้านบนหินนั้นก็จะบรรจุพระสารีริกธาตุไว้ข้างบนด้วยนะครับ ก็ข้างบนนี้ก็บรรยากาศวันนี้ก็แดดร่มลมตกดีนะครับขึ้นมาก็สิ่งน่าอัศจรรย์พระอาทิตย์ทรงกลดพอดีเลยนะครับ อนุโมทนาร่วมกันนะครับ นี่ครับพระธาตุอินแขวนนะครับ ครับเสร็จแล้วก็มากองไว้ตรงนี้นะครับ กองทรายแล้วก็ อิฐก็ไปเรียงไว้ข้างล่างหลังนะครับ เดี๋ยวต่อไปถ้าทางวัดนะครับจะก่อสร้างอะไรค่าหยิบจับได้สะดวกสบาย นะครับ เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับ <laughs> นักออกกำลังกายนะครับ พิสูจน์ศรัทธานะครับ นำอิฐหินปูนทรายขึ้นมานะครับ ก่อร่างสร้างวัดด้วยกันนะครับบนยอดเขา นะครับ พระธาตุอินแขวนนะครับนี่ก็เป็น นะครับ ที่ที่ลุง พ่อพระอาจารย์นะครับมาอยู่ ได้ เป็น ผู้นำจิตศรัทธาญาติโยมได้ร่วมก่อสร้างนะครับ สถานที่แห่งนี้ขึ้นก็เป็นแค่นี้นะครับเล็กๆนะครับ ครับทางวัดนี้ก็อยู่บนเขาครับแต่ว่า ก็ยังรักษาความสะอาดนะครับ ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ แล้วก็มีที่บริการน้ำดื่มนะครับเข้าใจนะครับคนเดินขึ้นเขามาเหนื่อยเป็นธรรมดากระหายน้ำนะครับ ทางวัดก็มี น้ำดื่มไว้บริการนะครับ สถานที่ ศาลา รวมจิตรวมใจท่านสาธุชนนะครับ แล้วแต่ญาติโยมจะศรัทธานะครับ นี่ก็คือหลวงพ่อทันใจนะครับ ประดิษฐานใกล้กับพระธาตุอินแขวนนะครับขอ เพื่อนๆได้ตั้งจิตตั้งใจนะครับน้อมรำลึกถึงคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เห็นพระธาตุทันใจแล้วก็ชื่นอกชื่นใจปิตินะครับมีบุญกุศลร่วมกันนะครับ ตอนเย็นก็นั่งสวดมนต์กันอยู่ที่นี่ได้นะครับ แดดร่มลมตก เป็นธรรมชาติ คุณพ่อท่านอยู่รูปเดียวนะครับ ถ้าใครอยากจะมาปฏิบัติธรรมต้องการความเงียบสงบสงัดนะครับก็เชิญได้นะครับที่ด้านบนเนี่ย ได้เลย เงียบสงบเลย นะครับ นะครับทางลง คณะจิตศรัทธาแสวงบุญ กำลังเดินทางกลับแล้วครับ ตอนนี้ได้บุญมาเต็มเปี่ยมเลยครับจิตใจชุ่มชื่นนะ อืมหลวงพ่อเจ้าวาดให้ฝ้ายผูกแขนมาด้วยโอ้ โชคดีหลายๆโชคดีหลายๆอือหือนะครับ เดินขึ้นมาประมาณสองร้อยเมตรนะครับบันไดนะครับ สองร้อยเมตร ใครมีจิตศรัทธาก็ เอ่อเอาทรายขึ้นมาคนละถุงสองถุงหิ้วมาอิฐคนละบล็อกสองบล็อกขึ้นมานะ ร่วมสร้างวัดข้างบนนี่นะครับ